สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ผู้ใดอายุหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็สิมีโรคภัยไข้เจ็บมาตามหาถามหา ว่าเดี๋ยวสิเป็นนั่นเป็นนี่เป็นเส้นยึดเส้นตึง เอ็นมันยึดมันตึงนะเนี่ยผู้เฒ่า <laughs> ปวดปวดเมื่อยเมื่อยน้ำกล้ามน่งกล้ามเนื้อไปสั่นละนะนี่ก็สิผู้ผู้ที่เพิ่นเกิดโดน <laughs> จังรุ่นอีสานบ่เจ้ายังสิ <laughs> มันเป็นนะครับมื้อนี้เน้นเลยว่าพวกเส้นเอ็นตึง เอ็นยึดเส้นตึงจังซี่เส้นยึดจังซี่พี่น้องนะ เฮ็ดจังใดมันจังสิผ่อนมันจังสิคลาย จังสิคลายเอ็นคลายเส้นของเฮานะพี่น้องเนาะอีสานบ่เจ้ามามื้อนี้เอาสูตรเฮ็ดเฮ็ดให้คลายเส้นคลายเอ็นของเฮานะครับ เพื่อให้มันคล่องโต <laughs> แล้วมันแม่นหยังไปเบิ่งกัน นี่ครับ ผักเสี้ยนผี มีประโยชน์หลายอีหลีผักเสี้ยนผี เพียงแต่เฮาสิรู้จักมันบ่รู้จักมันดีบ่เท่านั้นเอง ผักเสี้ยนผีนะครับ วิธีการเอาผักเสี้ยนผีมาเฮ็ดยาคลายเส้นบ่ให้มันยึดมันตึงนะพี่น้องนะ เฮาเสียวถึงหาก ถอนถึงหากตั้งแต่หากฮอดต้นมีหยังเอาเบิดทุกอย่างนะทุกส่วนของต้นผักเสี้ยนผี แล้วก็มาล้างน้ำตากแห้งๆล้างดีๆแล้วก็ตากแห้งๆตากแห้งๆจังซี่นะพี่น้องนะ นี่แหละสุดยอดคลายเส้น มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีกินได้เลย โดยการที่เฮาเอาส่วนแห้งที่เฮาตากแห้งไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ยัดใส่ขวดโหลไปเลย ขวดหยังก็ได้นะครับ ยัดลงไปเลย ทีนี้เฮาก็เติม เหล้านะ เติมเหล้าขาวลงไป สำนี่ประมาณขวดหนึงนะพี่น้องนะ ใส่ขวดหนึ่ง กำหนึ่งจังซี่ใส่ขวดหนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็กดให้มันจมให้มันปล่อยอยู่จังซี่นะพี่น้องนะเฮาก็ปิดฝาไว้ซื่อๆนี่ นะครับ ปิดฝาไว้ใส่ขวดหยังก็ได้เด้อ ก็สิออกมาจังซี่เลย ออกนะตามสภาพที่เห็นนะครับ ปิดฝา เฮาดองจังซี่ไว้ประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อนะพี่น้องนะจังค่อยกิน เจ็ดถึงสิบวันนะครับ ถึงกินได้นะครับ การกินกะกินมื้อละเครื่องเป๊กพอพี่น้องอย่าไปกินหลายนะครับ อันนี้กินยามมื้อแลงก่อนอาหารจากสิบนาทีสิบห้านาทีจังซี่นะครับ กินแล้วก็ ค่อยกินข้าวมื้อละครึ่งเป๊กพอ สุดยอด ถ้าเฮากินหลังจากจากสองสามมื้อแล้วนะพี่น้อง พี่น้องสิรู้จักว่าอาการครั่นเนื้อครั่นตัวอาการปวดเมื่อยปวดล้าหรือว่าเส้นตึงเส้นยึดจังซี่มันสิคลายลงอีหลีนะนี่คือสูตรสมุนไพร เยี่ยมเลย สูตรนี่มันเหมาะกะ ผู้จังเจ้าจังข่อย <laughs> ผู้ที่ใส่อายุมาโดนแล้ว แล้วก็ผู้ที่ใส่แรงงานจังซี่นะเหมาะอีหลีเพราะว่าขายเมื่อยขายนั่นขายล้าได้ดีอีหลีนะครับ บ่ยากเลยถ้าพี่น้องสิเฮ็ดบ่ยากเลยถ้าพี่น้องสิหายจากการปวดเมื่อย <laughs> ขอให้เฮ็ดผักเสี้ยนผีดองเหล้าขาว เส้นยึดเส้นตึงนี่อย่างเนี่ยหายอีหลีนะพี่น้องด้วยสูตรนี่การันตีว่าหายอีหลีนะครับ อาการเส้นยึดเส้นตึงนี่เขาแก้ได้ด้วยสมุนไพรมาดองเท่านั้นเองนะพี่น้องเนาะอันนี้ ให้พี่น้องลองเบิ่งเท่านั้นจังสิรู้ถ้าบ่ลองก็บ่ <laughs> บ่รู้ดอกเนาะ <laughs> สูตรนี่ดีกว่าแผนปัจจุบันประสบการณ์จากคนใส่ สวัสดีครับ